ตัวอะไร อ้วนๆกลมๆ มันคือไอ้จ๋อใช่ไหมจ๋อครับ กินป่ะ มาแล้วมา มานี่มา มา อึ๊บ โอ้เปื่อนกูหมดเลย เดี๋ยวป้อน ไม่อยู่ อิ่มไหมเหรอ กินบ้าง มานั่งกินอยู่หน้าห้องใช้แล้ว
ผมไปตามมันตั้งแต่ตั้งนานหาตั้งนาน
อ่ะ นี่ลูก นั่งมองหาตะบุงเว้ย
นี่ เอาไว้เนี่ย เอาคนนี้ยิ้มให้อีกคนหนึ่งนะ
<laughs>
เนี่ยเรา
แล้วก็มองหาแต่บุ้งนี่แหละ เอาถ้า บุ้งไม่เหลือเว้ย พี่ส่งพี่เสื้อก็หมดเลย
ปวดหลังเลย
โอ้ยืนนานๆเมื่อยเนาะ
เป็นไงล่ะ
เล่นจะเล่นซะละ
มันจะยิ้มให้กูไหว
จะเล่นของตาเชิดซะละ
อยู่ไปหาตั้งนานเนาะ มันอยู่ฝั่งนู้นเพียงไปอยู่ฝั่งนู้น
นั่ง เป็นอยู่ เดี๋ยวมานั่งรออยู่หน้าห้องมองอยู่กระจกใช่เนาะ อะไรไม่รู้
เดี๋ยวเมื่อเรา FC มาฝาก อีกฝั่งหนึ่ง
ส่งมาอีก2 ลัง
กินไม่หมดแบ่งให้หลวงตามาเลยจ๋อเลย จะไปปิ้งกิน
ต้มให้พระกินเหมือนกันได้ดอกเนาะ
กินไม่ทัน
ปิ้งอร่อยกว่าเนาะ
หุ่นเหี่ยวอยู่ตรงไรลูกคุณเนาะ กินนอนกินได้นะ
นะเกาฮะเกาป่ะ นอนลงนอน นอนเลย นอนกิน
ไม่ยอม
นอนกิน
เอาไปซื้อเนี่ย
ไอ้ขาเราเดินเบียดด้วยนะ แน่นอนเลยเดินเบียดด้วย
นี่ ฟอมบวมด้วย
กลัวจะถอนที่ข้างมึงแล้วเมื่อกี้
แหม ชอบจังเลยยิ้มให้เนี่ย
ยึกใส่นะชอบยึกใส่
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
หัวมันเก็บไว้ให้มัน
ไหนขอไปสักฝัก
ให้20
อ่ะบุ้ง นี่บุ้ง เอาบุ้งเหรอ เอาบุ้งไหม
ผมเตะตามรู ใหญ่ๆเลยครับ
ที่เป็นรูอ่ะ เม็ดใหญ่ๆ ไม่เอาไอ้ยา <laughs> จะพร้อมบวกอย่างเดียวเว้ย ได้ละ
ใส่
อีกกระพัวเลย
กินแต่ข้างในเนาะ
กินแต่ข้างใน
เม็ดอ่อนนะ
ต้องหาอีก
มันกินนมกินอะไรแล้วไง จะอิ่มแล้ว กัดเร็วมากเลยกินแต่
ชอบ
ข้างในมัน
ฟันเคี้ยวข้างบนก็หักแล้ว
หักหมดแล้ว
นะ
ใช่ด้วย
มันกินของหวานเยอะ กินของหวาน
ไหนไอ้เขียวยาวๆข้างบนน่ะ
นั่นแหละ
หักไปเลย
หักแล้วผมดูอยู่
งั้นมึงกัดกูไม่ได้เลยจ๋องั้นนะ
ไม่มีแล้วฟัน
ปากมันไม่มีแล้วมีแต่ข้างล่าง
มึงเสร็จกูแน่อะไรงั้นนะ
ไม่แปรงฟันเนาะ
เดี๋ยวนี้กูจะปั้มมึงอาบน้ำอ่ะเดี๋ยวนี้
จับกอดอุ้มได้แล้วคันนี้
มึงอาบน้ำแน่เลย
แซ่บ
โอ้
มันก็กินได้นะแต่มันก็ ถ้าอ่อนๆมันจะกินทั้งหมดเนาะ
อาจารย์ด้วยมีไหมนะมีนะยิงข้างบนน่ะ ฝั่งนี้นะคนละฝั่งเนี่ย
โอ้ไม่รู้หลุดตรงไหนเว้ยจะมาแขวนคอหน่อยเนี่ยเอามาประมูลใน
FC
ประมูลเนี่ยประมูลเขียวจ๋อเนี่ยบ้า อย่างนี้ใครจะกลัวเองเว้ยคราวนี้
เลือกเขียวเดียวละ
เดี๋ยวแต่เขียวลางเว้ยไปกัดไอ้เขา
ฟันก็มีแต่ข้างหน้าแหละ ข้างๆก็หมดละ
โอ้มันเท่าเลยนี่
เล่มนี้เล่มพิฆาตบ้างเนี่ย
กบอีกเลย
ฟันหักเลยมัน จะไปงัดแรงนี่ต่อเลย
ต่อไปจะได้กินแต่อาหารอ่อนเลย
กินได้แต่นมแหละ
มองใครวะ
มอง
ระแวงใครมาเว้ย
ระแวง ว่าเพื่อนทิ้งมาหา ทิ้ง ทิ้งมาละ
เฉยแสบ
ลิงในป่า ไปแกล้งมัน แล้วก็ลำมันเชิดป้อดู
กินเด้อ กินเด้อโอ้โห
เอาแกะให้แล้วเชิญ
นี่พนักงานแกะให้เลยโยม
บ่อยหรอ กินแต่เม็ดเนาะ
แสบๆเลย จ๋อ
ไปลบเอ้ย ไปลบ จ๋อบอกมาหาเนี่ย มาหาจ๋อกันเร็ว
มองดูแล้วมีเม็ดไหมมีเม็ดไหมมองดูกันนะ
แต่ไม่ทันซะแล้ว
โอ้กินเร็วเกินเว้ย
อร่อยนะจ๋อ
ก็คืนไปก่อนอ่ะ ได้แล้วครับพี่เชิญครับ
ต้อง
มันหลุดหมดเนี่ยเวลามันดึงไปมันหลุด
ใช่
หาฝักแบบเม็ด
ไม่ต้องแกะนะ มันแกะเองอะหรือมันก็แกะอันเป็นอัน โอ้มันอ่อนเนาะกินเลยเว้ย เออ
ตำส้มนะตำส้มถั่ว
อันนี้อ่อน
ไปตำส้มถั่วให้มันหน่อยพี่
เออ
ว่า
เนาะตามส้มให้มันกินอ่ะมันตอนนั้นอ่ะน่าจะอร่อยดี
ตอนนั้นตำมะละกอกินเฉยเนาะ
อ่า
เออแต่มะเขือเทศเยอะมันต้องมะเขือเทศ
ใช่ชอบกินมะเขือเทศ
อืม เราใส่พริกน้อยๆเนาะ
แต่ของกระเทียมก็พอแล้ว
อืม
เหม็นกระเทียม
มันกระเทียมมันไม่กินเลย
กระเทียมกินดิ
กิน
ว่าน้ำเพียวบอกมันกินกระเทียม
กินต้นครับ นั้นกิน
อ๋อ
มันไม่กินหัว
กินต้นไม่กินหัว กินต้น
ต้อง
FC เขาบอกมากินขนมแล้วอดแล้วทีนี้
มันต้องตำปลาร้ากะปิ
โอ้โห ติดมือมันเนี่ยมือขาดหมดแหละ มะเขือเทศอ่อนๆมันชอบ
อืม โอ้ โอ้
ดูรอยมันกัดแบบมันจะมีรอยกัดที่ไหนมันกัดหน่อยเดียว
โอ้โอ้
อ่าฟันไม่
จริงๆมันไม่มี